ดูมันไม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาเที่ยวที่อำเภอ RongKwang จังหวัดแพร่นะคะ อันนี้ก็คือบ้านเกิดของเบลเองค่ะ อำเภอ RongKwang สถานที่แห่งนี้ก็คือถ้ำผานางคอยนะคะ
ดูมันไม่หลวงในอีกดูเดียวกับตัว
ช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนนะคะทางถ้ำก็จะปิดให้บริการค่ะ
แม่มันที่ดูมันไม่หลวง ก็ แม่ แม่มาดูกัน
และตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่น้ำจากในถ้ำนะคะ ไหลลงมาในสระนี้นะคะ ซึ่งสระนี้ก็เขาจะเขียนป้ายทิ้งไว้ว่าห้ามเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำจะลึกพอสมควรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อากาศดีมากค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส นี่ถ่ายกับ ลูกชายสักหนึ่งกลุ่มนะคะ
อ่า
<laughs> อย่านะอย่านะ
และเมื่อเราเดินลงมาข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเจอเป็นวัดถ้ำผานางคอยค่ะ บริเวณนี้ก็จะไม่มีคนเลยนะคะก็อาจจะดูแบบวังเวงนิดนึงเนาะ
มันตาแดงเหรอ จริงดิ บ้า
ส้ม
เอาเขาใส่แล้วทาเอา
ส้มผสมแดง ป้าแม่ทำมาดูน้ำท่วมกันต่อ ป้าเขาหยุด เขาอยู่บนนี้ เลยแม่ทำไมแม่มาเดิน แม่มา รีบวิ่งเลย
เดินอยู่เดินอยู่ และนี่ก็คือแผนที่บริเวณถ้ำผานางคอยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตรงที่เป็นสวนสัตว์ด้วยนะคะ
เออ
มาแล้วค่ะ นี่ตัวเล็กของเรา
เออ
ขอ
กบ
ให้อาหารสัตว์หน่อยนะคะ น่ามีน้องกวางด้วย นอกจากกวางแล้วนะคะ ก็ยังจะมีแพะนกยูงนะคะ ไก่ต๊อกด้วยนะคะ นี่
อันนี้คือแม่หน่อยในเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะ ในไทยหูมัน <laughs> มันดึงเหรอ
เออแรงมันอย่างเยอะ
อ่ะไทยมันหน่อย
นี่นี่นี่กี่แรงอย่างเยอะ
อ่ะมาเอาอีกแล้ว
งงงงง
อ่ะเอาอย่าทำอย่าทำอ่ะเฮ้ยดีๆเฮ้ยดีๆเฮ้ยดี
อยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ย แต่ข้าข้าก่อนที่เขาไปอ่ะมันก็คืออันนั้นก็
ๆอืม
ดูก่อน รอ เดี๋ยวเราดึงไปให้
หมดแล้วค่ะกับภารกิจวันนี้ พาลูกไปเที่ยวถ้ำผานางคอยแล้วก็ให้อาหารกวางนะคะ
เดี๋ยวเร็ว
สำหรับใครนะคะที่ผ่านมาทางอำเภอ RongKwang นะคะ เส้นทางจะไปน่านนะคะ ก็แวะมาตรงที่ถ้ำผานางคอยมาให้อาหารน้องกวางกันได้นะคะ แล้วก็ช่วงหลังฤดูฝนก็เป็นฤดูหนาวนะคะ มาเที่ยวที่ถ้ำผานางคอยได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินพาไปเที่ยวหรือรีวิวอะไร
แต่ก็แย่งกันจังเลยเนาะ
ฝากทุกคนติดตามกันต่อด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ